และนี่คือรายการ ปุบปับช้อป ตัวนี้แน่นอยู่ ขอเราเป็น หนักอยู่กับหนักกลางๆแน่นๆ เฮ้ยวันนี้ท็อปแอบไป Pop Mart มาอีกแล้ว ซึ่ง Pop Mart มีเปิดตัวละครใหม่ครับ ชื่อตัวละครว่าโพล่า แล้วก็นี่เราก็ได้มาแล้วด้วย เออ มีใจ ตอนแรกงงว่าเพราะว่าน้องเขาเปิดตัวละครใหม่ ดูดิเขาชื่อโพล่า เป็นแบบคอลเลกชันแรกก็คือชื่อว่า Hello Polar โอ้ ดูสิ เมื่อกี้แอบไปอ่านข้อมูลมา เหมือนน้องเขาเป็น monster เป็น monster จิ๋วอะไรอย่างเงี้ย คือ character น้องเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลย เพราะว่าเหมือนน้องเป็นเด็กน้อยที่แบบเหมือนมีพลังวิเศษ แบบน้องมีดวงตาวิเศษ เวลาน้องแบบมองหา monster จิ๋วอะไรอย่างเงี้ย แบบเห็นตัวเล็กๆ แล้วชอบจับสะสมไม่ในตัวของน้องเอง บางทีก็แบบพอเจอแล้วก็ใส่หัวบ้าง หรือว่าใส่ตัวบ้างอะไรเงี้ย ก็เห็นแบบน้องใส่โหลบ้างอะไรเงี้ย ก็อยากมาดูตัวน้องเหมือนกันว่าข้างในอ่ะ ในแต่ละตัวสองตัวเนี่ยเขาบอกมี secret หนึ่งตัวก็คือในหนึ่งสิบสองเนี่ยแหละ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไง ก็เลยตัดสินใจซื้อโพล่ามา เรามาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ย วันนี้วันแรกด้วย เพิ่งช็อปของ Pop Mart เพิ่งปล่อยมา แล้วเราก็แบบได้มาหนึ่งบล็อกครับ เปิดกันเลยดีกว่า ไม่รอช้า สิบสองกล่องกลิ่นใหม่มาก หอมมาก นี่คือสิบสองตัวของน้องทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แต่เรายกบล็อกมาแล้วแหละว่าสิบสองตัวเนี้ยเราได้อยู่แล้ว แต่เราก็จะมาไล่ตัวดูทีละตัวด้วยความแบบ detail ของน้องในแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงว่าเหมาะกับการที่จะซื้อไหมสะสมไหมกับ character ตัวใหม่นี้สำหรับ Hello Polar ครับ มาบล็อกแรกเลย ขอเปิดแบบเรียงเลยแล้วกัน กล่องแรกของเราหน้ากล่องเลย หลังๆแบบพอเห็นความ Pop Mart คือแบบว่าใส่ รายละเอียดกล่องแบบเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวแรกของเรา น้องชื่อว่า Best Time Story อุ๊ยมีพ็อปด้วยอ่ะ มีใจ มีใจ ดูนี่ดูนี่ดูนี่มีใจไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว นี่มีใจ โอ้ สวยมาก ดูดิ แล้วน้องมีหนังสือด้วยนะ นี่ ให้ดูเลย เหมือนน้องก็ใส่ชุด monster จริงๆเป็นตัวน้องเองว่าดู detail ของน้อง อุ้ยน่ารักมาก เอาจริงๆ ควรมีสะสมนะ นี่คือ Best Time Story โพล่าน้องกำลังอ่านหนังสืออยู่ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยการ์ดก็สวย ไปตัวต่อไปเลยแล้วกัน กล่องที่สองกล่องนี้แล้วกัน กล่องนี้แล้วกัน โอเคมาโอ้โห Ready let's go อันนี้คือทำอะไรอ่ะ อ๋อกำลังเดินทาง อุ้ยดูดี ดูการ์ดสวยมากเลยอ่ะ แกะเลย ตัวนี้ก็มีพ็อปนะ อุ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ย ดู detail ดิ น้องกำลังเดินทาง เขากำลังน้องก็แบบน้องโพล่ากำลังดูแผนที่กลับมากับสัตว์ประหลาดตัวน้อย เออ ดูดิ ไปไปตัวที่สอง เอากล่องนี้แล้วกัน ขอไม่ดูการแล้วกัน สำหรับตัวที่สามอุ้ยดูดิ เฮ้ย นี่คือทำอะไรอ่ะ เอาหัวทิ่ม อ๋อมีเก้าอี้ มีเก้าอี้แยกมา น้องหัวทิ่มเลย อ่า น้องนั่งบนเก้าอี้ อุ้ย ดูสิ สำหรับน้องตัวนี้ชื่อว่า ยำยำ อ๋อ น้องกำลังกินอยู่ อ๋อ กิน กินหนอนวะ ดูดิ อุ้ย แต่แปลกมันมีทำไมมีเขาด้วยอ่ะ เออเขามีเขาทุกตัวเลยปะอ๋อใช่ น่าจะเป็นแบบ character ของน้องเลยแบบ แล้วดูเก้าอี้คือแบบ โอ้นั่งนั่งบนเก้าอี้ได้เลยอ่ะ เออ น่ารักอะ ตัวที่สี่ อยากแบบลุ้นอะเดาว่ากล่องที่สี่ จากการโยกโยกนะ น้องค่อนข้างเบา เบาโยกได้ ขอเดาว่าตัวนี้น่าจะเป็น Awake Up เออ อุ้ยไม่ใช่ว่ะ รู้เลยตัวไหน ใช่ปะวะ Awake Up หรอ อ่าไม่ใช่ ฟูแจ นี่ ใครนะ อยู่ไหนนะ แบบกำลังหา ดูดิ อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ น้องเป็นสีชมพู มีพ็อปด้วยนะ ก็คือเป็นตะเกียงเทียนเชิงเทียน ก็คือน้องใส่เชิงเทียนเข้าไปในรูได้เลย เสียบแบบไม่หลุด สวยมาก เฮ้ยมีหางด้วยอ่ะ มีหางด้วย มีหางทุกตัวเลยอ่ะ อุ้ยน่ารัก สำหรับตัวนี้ชื่อว่าดูใจ เออ ต่อไปตัวที่ห้า ต่อไปก่อนนี้ห้าไปแบบเร็วๆเลย ขอแป๊บนึง ตัวนี้แน่นอยู่ แน่น แต่ตัวจะค่อนข้างสั้น ขอเราเป็น แน่นๆ บับเบิ้ลปะ บับเบิ้ล บับเบิ้ลป๊อปปะ ไม่รู้ว่า งง หนักอยู่กับหนักกลางๆ แน่นๆ เฮ้ย <laughs> เดาถูกด้วยอ่ะ ก็คือแบบน้องแบบแน่นๆ ไม่ขยับแบบกลางๆอุ้ยก็คือแบบแน่น แน่นไปด้วยอ่างน้ำอืมเก่งนะเนี่ย อุ้ยน่ารักมากอุ้ยดูดิ น้องอยู่ในอ่างอาบน้ำ ตัวนี้ชื่อว่า Bubble Pop อุ้ย นี่น้องน้องเล่นโฟมอยู่น่ารักมากดูดิ detail น้อง แล้วอ่างน้ำข้างล่างอ่ะมีขีดด้วยเห็นไหมเหมือนน้องวาดอ๋อ หมายถึงว่าอ่างมันรั่ว on หมายถึงว่าอะไร on อ๋อ ถ้าดึงออกก็คือน้ำออกเลย starting now เริ่มเลย เออ เนี่ยตัวเล็กๆ คือจับไปตรงไหนก็มีแต่ปุ่มๆ ก็คือเป็นหนอนเต็มตัวน้องไปหมดเลย นี่ขนาดเป็นซีซั่นแรกนะ น้องเปิดตัวมาได้สวยมากเลยอะของที่หกอันนี้หนัก หนักแต่ไม่ได้แน่นมาก ขอเดาเป็น yes got ก็ชาก็ชาเหรอเออตัวนี้ออกเดาแล้วกันนะ ไม่ไม่ชัวร์ขอเดา การ์ดเขียว เฮ้ย ถูกอีกแล้วอะ อ้าว เฮ้ยแม่นนะเนี่ย
รับจ้างจุ่มปะ
โอ้ย รับจ้างจุ่มได้นะ เอาจริงๆ แค่เดาแค่สองกล่องก็เดาถูกแล้วว่า มันเป็นก้อนๆอ่ะ มันแบบ มันไม่ได้หนักมาก คือมันเป็นก้อนอ่ะ อุ้ยโอ้โหพอปเยอะมาก เหมือนน้องกำลังขุดหาสัตว์ประหลาด ตัวนี้ เออ อุ้ยอ๋อ น้องกลับหัว นี่ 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 ทำอะไรอยู่นะ ก็คือหาสัตว์ประหลาดอยู่นั่นเอง นี่สัตว์ประหลาด นี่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 อย่านะ อย่าจับฉันนะ มาเหลืออีกหกกล่องสุดท้าย ขอต่อตัวนี้นะ ตัวนี้น้ำหนักเบาโป๊กโป๊กเบาโป๊กโป๊กเดาว่า awake up เหมือนน้องยืนอะเดานะ เดาจากการการแบบโยกโยก awake up ชัวร์ถ้าถูกนี่คือจ้างจุ่มเลยนะ เอาจริงๆ เฮ้ย <laughs> เก่งอ่ะ ดูดิ อุ้ย awake up จริงด้วยอ่ะ <laughs> เอ้ยสามตัวแล้วอ่ะ แม่นไปป่ะ อุ้ยอันนี้สวย เหมือนแบบเพิ่งตื่นนอน แล้วก็แบบอุ้มสัตว์ประหลาดน้อย เดินแบบทำหน้าอี บาด อุ้ยฮัลโหล <laughs> นี่ดู detail ของน้อง นี่เห็นปะน้องทำปากอย่างนี้ มันแบบอุ้มสัตว์ประหลาดตัวเล็กแล้วก็กำลังเดินอยู่ เออหัวโตมาก ก็คือเขาจะมีแท่นหนังสือมาด้วย แล้วก็เขียนว่าโพล่า นี่ หนักมาก เออ ต่อไปตัวที่แปดเหลือสี่ตัวหนักอะโยกได้คุยตัวนี้ยากขอเดาว่าอุ๊บเอามาดูตัวที่สี่ว่าจะเดาถูกไหมตัวนี้แบบหนักหนักหนักเลยอ่ะขออีกรอบหนึ่งหรือไม่ก็ห้าห้าไอวินเนี่ยแหละมา โอ้ ห้าห้าไอวินเห็นไหมบอกแล้วน้องน้องสูงอ่ะตัวนี้ไม่มีพ็อปแยกออกมาโห อ๋อเป็นกระถางต้นไม้ นี่ดู detail ดิมีสัตว์ประหลาดอยู่บนหัวเต็มไปหมดเลยโอ้สวยอ่ะเออตัวนี้สวย ห้าห้าไอวิน ต่อไปตัวที่เก้า อันนี้เบา เบาเบาแน่นโยกได้เบาๆขอเดาว่าอูฟละกันโห สูงนี่ โหมีฐานด้วยรู้เรื่องมั่วอันเนี้ยผิดนี่น้องแปรงฟัน Good morning เห็นไหมเขามีแปรงฟันให้ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ detail แบบดีมาก อ่า น่ารักมาก Good morning เหลือสามตัวสุดท้ายเหลือ Mushrooming ซัมแล้วก็อูฟไม่รู้อ่ะไม่ไม่รู้สึกว่ามี secret หรอเอ๊ะแต่มันแน่นอ่ะมันแน่นแปลกๆตั้งแต่ยกบล็อกมายังไม่เคยได้ secret เลยแต่ตั้งแต่น้องคือแบบเบาอ่ะเบาแปลกๆอ่ะขอดูตัวที่เหลือได้ไหม อันนี้เบามากอันนี้เบาเลยเดาไม่ยากอ่ะนี่ว่าซัมตัวนอน มาดูดีกว่า มันเหลือไม่กี่ตัวมันแน่นอะแน่นแบบแน่นเบาอ่ะไม่ใช่อ่ะใช่ปะวะอ๋อมาซูมิงฮะเห็นไหม มั่วมากอุ้ยมันไกลเบลเลอร์เลยอ่ะไอตัวนี้น่ารักอุ้ยตัวนี้น่ารักชอบตัวนี้เหมือนน้องกำลังตัดตัดหนอนตัวเองอ๋อตัดเพื่อไปสะสมนี่น้องก็มีฝาด้วยเอ้ยเป็นฐานแล้วก็มีถ้วยเหมือนเป็นโหลอะโหลใส่สัตว์ประหลาดของน้อง เออเอ้ยตัวนี้น่ารักว่ะชอบตัวนี้ในสิบสองตัวชอบตัวนี้สุดหรอยังไม่เห็นตัวอื่นเลย <laughs> ดู detail ดิดูหนอนบนหัวน้องดูความเออแล้วกรรไกรเขาเล่น detail สวยมากน้องคือน้องตัดตัดจริง ไม่สงสารเลย นี่คือโหลแก้วที่น้องสะสมแล้วก็มีหูดู detail ข้างในดิแล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆอยู่ข้างในนี่เขาใส่ detail รายละเอียดดีมากเลยอะนี่ขนาดแบบเป็นแบบพ็อปของมันนะ น่ารักมากเอาจริงต่อไปเหลือสองกล่องไม่ยากแต่น้ำหนักเบามากตัวนี้น่าจะเป็นอ่ะตัวนี้เดาว่าอูฟอู แน่นอนเหลืออูฟเอ้ยเหลืออูฟกับซัมสิขออีกรอบนึงนะ อ่า อันเนี้ยซัม อันนี้อูฟเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวจะเฉลย อันนี้ เอ้า อันนี้ซัมว่ะ ซัม ซัมอะไรนะแบบนอนอ่ะ อุ้ยน่ารัก ถูกแล้ว อุ้ย อุ้ยน่ารักก็ตัวเนี้ย คือตัวนี้น้องนอนอยู่อ่ะ แล้วน้องมีเพื่อนด้วยนะ อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ เอ้ย แล้วมันเด็กอ้วนอ่ะ นอนอยู่อ่ะ ดูดิ เออ เออเหมือนเป็นชื่อของน้องที่มันซึมก็คือน้องหลับแล้วละเมอออกมาแบบอืมซึมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูดิ ตัวนี้เขาไม่ได้ยืนนะเขานอน ก็นอนไปเลย นอนหน้ากล้องมาเลยโอ้โหตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะป๊อปมันอ่ะ นี่ น้องน้องมีเพื่อนนอนนอนไปด้วย เหลือกล่องสุดท้าย ก็จะเป็นเหลืออะไรนะเหลืออูฟ อูฟ ตั้งแต่ยกบล็อกมาเนี่ย เปิดมารอบที่แล้วก็ไม่เจอ secret ไม่มีดวงกับ secret เลยอะวันหลังต้องไปจุ่มหน้าร้านแล้วแหละ เออ ไม่มีดวง ยกบล็อกเลย โอ้โห มาขนาดนี้ก็เป็นอูฟจริงๆ ไม่ไม่ใช่ secret เออ เออ ดู detail น้องเลยตัวสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือน้องทำอะไรอยู่อ่ะ ก็เหมือนแบบหาสัตว์ประหลาดปะน่าจะใช่ แล้วน้องเจอแบบสัตว์ประหลาดที่พื้น เหมือนแบบคอลเลคชันนี้เขาแบบน้องก็กิจวัตรประจำวันแบบแปรงฟันนู่นอ่านหนังสือนอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพออยู่ข้างนอกก็หาสัตว์ประหลาดสะสม ถ้าสมมติว่าให้เลือกตัวหนึ่งหรือว่าอยากจะสะสม เอาจริงๆนะชอบตัวนี้อ่ะ ก็ยังชอบตัวนี้อยู่ ชอบ detail ของตัวนี้ อ่ะ ตัวอื่นหลบไปก่อน mushrooming อ่ะ feel แบบชอบ detail ตรงที่มันแบบมีกรรไกรมีหนอน แล้ว detail มีความมีหาง มีดูสัตว์ประหลาดที่หัวเห็นปะ อันนี้ดูมีลูกเล่นอะไรบางอย่าง แล้วก็ชอบตรงนี้ที่สุด น้องมีโถสะสมของน้อง แล้วละเอียดในโถก็คือสวยอะแล้วข้างในโถมันยังมีสัตว์ประหลาดเห็นปะเออ ชอบตัวนี้ ลองลงมาเหรอ ได้อันดับสองอืมชอบตัวนี้ ให้อันนี้ที่หนึ่ง อันนี้ที่สอง แล้วก็ลองลงมาตัวนี้ดี ชอบเก้าอี้ความแบบน้องนั่งเก้าอี้ได้อะแบบวาง position ของน้องมาดีมากอะ น่ารัก ดีผ่าน ก็เปิดไปครบแล้วสองตัวยกบล็อกมาก็คือไม่เคยเจอ secret กับเขาเลยอะที่หลังก็ต้องไป Pop Mart แล้วแหละ ไปจุ่มเล่นๆ จุ่มสองจุ่มแล้วแหละ เออ ก็สำหรับคอลเลคชันนี้นะครับ Hello Polar Season หนึ่ง ก็คือเป็นซีซั่นเปิดตัวของน้องเนาะก็เปิดมาด้วยความน่ารักของน้อง ความน่ารักของแบบสัตว์ประหลาดตัวน้อย มีพลังพิเศษตามหาผสมแบบสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือให้คะแนนความน่ารักของน้อง การออกแบบการเปิดตัวเนี้ยเขาให้แปดเต็มสิบสำหรับใครที่ชอบ character ไหน ชอบตัวไหนในหนึ่งสิบสองหรืออยากลองเข้าไปจุ่มใน Pop Mart นะ เอาจริงตอนนี้เขายังเปิดให้จุ่มแบบ ยังจุ่มได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนแล้ว จุ่มละ สามร้อยแปดสิบ บาท ถ้าจะยกบล็อกน่าจะซื้อมา สี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทครับ ก็สำหรับใครชอบน้องโพล่าก็ ไปหาจุ่มได้ที่ Pop Mart ทุกสาขา แล้วเจอกันใหม่ปุบปับช้อปครับ สำหรับวันนี้ และ อี พี ต่อไปเราจะทำอะไรซื้ออะไรทำอะไรไม่บอกแล้วกัน แต่ จะไปหา ซีเคร็ท ให้ได้ แล้วก็จะไปลองจุ่มใน Pop Mart ให้ทุกคน ดูอีกครั้ง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย Hello Polar เอ้ บาย ปิ้ว น่ารักจังเลยพี่ใจพี่ใจอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยอุ้ยน้องสัตว์ประหลาดพี่ใจ โอ้โหน่ารักจังเลยพี่ใจ พี่ใจพี่ใจมานี่เรา ใจมานี่เรา ใจ ใจพี่ใจมานี่เรา โอ้โหมานี่เราอึ๊บ อึ๊บ อุ้ยอุ้ย